ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด มันจะรวมย้อนกลับเข้าไปหาคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน สิ่งต่างๆล้วนแล้วเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องอาฆาตแค้นใดๆทั้งสิ้น การที่ท่านยิ่งแค้นยิ่งแช่งกลับ ไม่ใช่ผลดีแน่นอน มันจะรวมเข้าไปในจิตใจของท่าน จิตของเราเหมือนกับการบันทึก บันทึกเรื่องราวต่างๆ แล้วเราจะไปบันทึกกับบุคคลคนนั้นไปทำไม บุคคลคนนั้น เป็นคนน่ารังเกียจ เป็นคนอิจฉา ให้ร้าย ใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้ง ถ้าไม่อิจฉามันไม่ทำใส่เรา มันไม่ทำใส่ท่านหรอก ถ้ามันไม่อิจฉา ถ้าท่านต่างคนต่างอยู่แล้ว ย้ำนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันต่างคนต่างไป คนละทิศคนละทาง มันไม่อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าอยู่ด้วยกันอาจจะเป็นคนใกล้ตัวของท่านก็ได้ มันทำของใส่มา สิ่งที่มันทำจะย้อนกลับไปหามัน ในเวลาไหนก็ได้ค่ะ เพียงแค่สิ่งของนั้นมันหลุดออกไป หรือว่ามันเสื่อม พัดลมกลับไปวูบ มันจะกลับไปหามัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญบอกได้เลยว่า เวลามันตาย ขออนุญาตใช้คำนี้ก่อนนะคะ มันจะน่ากลัวสุดๆ เพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาท เราจะไม่แช่งกลับ เพราะว่าตอนนี้โดนกลั่นแกล้ง ไม่รวยติดขัดการงานการเงิน เจ็บป่วยไม่สบาย เป็นนู่นเป็นนี่ เป็นที่หาสาเหตุไม่ได้ จะทำยังไงหาสาเหตุไม่ได้ จะแช่งกลับเหรอ ยิ่งแช่งยิ่งหนัก ก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่กลั่นแกล้งมันทำให้ท่านหนัก ถ้าท่านแช่งก็ตายทั้งคู่ แล้วทีนี้เราจะทำยังไง เราก็ต้องปล่อยวางค่ะ ผู้คนมากมายเขาก็จะรู้กัน ก็คืออะไรคะ แกล้งตาย ตายหายไปจากโลกนี้ อย่าไปสัมผัส อย่าไปสนใจมัน เพราะว่าไอ้คนที่มันกลั่นแกล้งนี่ มันเป็นคนอิจฉา มันยอมตายเพื่อทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้คนเรา เพื่อให้ท่านไม่ได้ดี อย่าให้มันรวย อย่าให้มันประสบความสำเร็จ อย่าให้มันได้นู่น อย่าให้มันได้นี่ มันอิจฉาจนตัวสั่นทนไม่ไหว มือมันสั่น ตามันร้อนเผา มันกลัวท่านได้ดี แต่บังเอิญแปลกนะคะ ของพวกนี้มันจะวิ่งหาคนที่อิจฉาเท่านั้น คนไม่อิจฉามันไม่วิ่งหาค่ะ สิ่งพวกนี้คนดีจะได้พุทธคุณ สิ่งพวกนี้ไม่เข้าหาแต่โดนกลั่นแกล้งได้ไหมได้ค่ะ แต่เข้ายังไงก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าท่านมีพุทธคุณ พระพุทธองค์ ธรรมคุณ สังฆคุณ มีครูบาอาจารย์ ท่านไม่ให้คุณเป็นอะไรหรอก ถ้าท่านมีครูบาอาจารย์ ท่านไม่ยอมให้คุณเป็นอะไรหรอกค่ะ แต่มีกฎอยู่ข้อเดียว ห้ามไม่ให้แช่งกลับ ถ้าคุณแช่งกลับเทวดาจะหายหมดเลย เทพเทวดาฟ้าดินจะเข้าข้างต่อคนดีเท่านั้น ท่านเคยเห็นเทวดาเข้าข้างคนเลวหรือไม่ เทวดาที่เข้าข้างคนเลว บางคนอาจจะคิดว่าคนที่กำลังเสวยบุญอยู่ คนที่เป็นคนไม่ดีนี่ แต่รวยเอารวยเอา เทวดาเข้าข้างไม่ใช่ค่ะ เขากำลังเสวยบุญเก่า เทวดาก็ปล่อยมันหมดเมื่อไหร่มันก็พังพินาศเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆรวมตัวตอนที่มันหมดบุญนี่แหละ รวมตัวก็คือทุกสิ่งทุกอย่างบางคนโดนอย่างหนักถึงขั้นเสียชีวิต เขาก็เอาไปเผา แล้วพอเผาเสร็จปุ๊บสิ่งต่างๆก็จะหล่นลงมาอย่างเช่นของต่างๆตะปูอะไรก็หล่นออกมา สิ่งที่มันเสกขึ้นมามันหล่นออกมาอยู่ในเมรุสัปเหร่อก็จะไปเจอกัน แต่สิ่งเหล่านั้นมันเสื่อมเมื่อไหร่หมายถึงว่าถ้าบุคคลท่านนั้นมันเสื่อมเมื่อไหร่ แปลว่าเผอิญมันก็เป็นลูกค้าไปจ้างคนเก็บนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็จะย้อนกลับไปหาไอ้คนจ้าง ไม่เกี่ยวกับคนทำ เพราะว่าคนทำเขาเก่งเขากำกับไว้หมดแล้ว ยังไงก็ย้อนไปหาคุณนี่ สุดท้ายมันจะตายไม่ได้ มันเหมือนกับจิ้งจกสองหางสักเอาไว้ มันต้องตัดเอาหางจิ้งจกออกก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะรวมตัวท่านเป็นสายลายมือกากบาท กลุ่มลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ ท่านห้ามแช่งกลับค่ะ มันเป็นกฎ นอกจากท่านใช้คำว่า สิ่งใดที่ใครทำกับข้าพเจ้า ถ้ามาทางไหนก็กลับไปทางนั้น แต่ห้ามแช่งนะคะ แต่ท่านพูดคำนี้ ท่านพูดกับใครหรือ ท่านพูดเอง เออเอง ไม่ส่งผลนะคะ มันต้องมีพละพลัง มีอำนาจ การส่งสารกลับใช่หรือไม่คะ การส่งสารกลับต้องพึ่งบารมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถ้าพึ่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พุทธคุณอันยิ่งใหญ่ลงมาครอบที่ตัวท่าน แล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับไปเองง่ายไหมคะ ฟังดูเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่าย แต่ฟังดูเหมือนยากก็ไม่ยากค่ะ มันคือการอดทนนั่นเอง มันเป็นกฎแห่งกรรมที่รวมตัวเอาไว้ ที่ไปแตะไปต้อง มันเพียงแต่แตะไปต้องมันก็เกิดแล้ว ท่านมิอันควรที่จะเข้าไปยุ่งข้องเกี่ยว ข้องแวะกับสถานที่อโคจร สถานที่เขาปล่อยของกัน ก็อย่าเข้าไปในถ้ำ ในป่า ในเขา ล้วนรวมแต่ผู้มีวิชาทั้งนั้น ถ้าไม่มีวิชาเขาอยู่ไม่ได้หรอกค่ะในถ้ำ เพราะฉะนั้นท่านอย่าเข้าไปนะคะ บางทีอยู่ในถ้ำ เข้าไปหิวน้ำ รับประทานน้ำก็เป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นก็ต้องระแวดระวังนะคะ ระแวดระวังหลบหลีกให้เป็นสายลายมือกากบาท เอ็กตรงกลางหัวใจ ทำใจให้สบายนะคะ อย่าไปสนใจอำนาจบารมี วาสนา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จะปกปักคุ้มครองรักษาท่าน อย่าแช่งกลับใครเด็ดขาด สิ่งเหล่านี้แช่งไปจะทำให้ท่านหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอย่าแช่งใคร เดี๋ยวมันจะรวมตัวตอนวันตายเอง จะตายก็ตายไม่ได้ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ